สวัสดีค่ะพี่น้อง มา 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 มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 4 นะคะ เดือน 10 หรือว่าเดือน October จ้ะ ออกมาย่างสูดอากาศบริสุทธิ์ มันหนาว มาได้เท่านี้อะพี่น้องนี่ นี่ คนย่างป่าเด้พี่น้อง คนย่างป่าคือกัน มันเป็นวันอาทิตย์นี่ มาพ้อน้องน้อยๆ เห็ดนี่ เห็ดที่เลิฟมาก คือจั่งเห็ดตัวเนี้ยจ้ะ เห็ดผัดแซ่บให้ เห็ดผึ้งนะคะพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือด หรือเห็ดผึ้งแม่มดนี่แหละจ้ะ แล้วก็ตอนนี้เห็ดอีหยังออกพี่น้อง เห็ดอันนี้แหละ เห็ดขอนสนนะคะ เห็ดขอนสน แล้วก็เห็ดผึ้งเนยเด้อจ้ะ นี่ งามให้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แน่นปึ้งเลยจ้ะนี่ นี่ งามคักงามแน่เนาะ อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เพิ่นนี่ก็เป็นตาฮักพี่น้องนี่ เพิ่นอยู่นำกันสามสี่ดอกพี่น้องเพิ่นน่ะนะ แค่นี้ก็โอเคแล้วเด้พี่น้อง มีความสุขหลายที่ได้เจอเห็ดเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิไปเบิ่งเห็ดขอนสนเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องออกป่าขึ้น นั่นพี่น้อง มีรถฝรั่งฝรั่งเข้าป่าคือกันเด้ นะ ป่าเป็นประเทศนี้เลยล่ะ ประเทศอื่นจ้า เบิ่งท้ายทะเบียนแล้ว นู่น ของข่อยขาวแพร่แว่อยู่พุ้น เฮ้อ ไปไป ไม้กันสั่นหมดแบตเตอรี่บ่รู้โตเลยพี่น้อง พาย่างบ่ได้จ้ะ พู้นป่าเห็ดต้องย่างเข้าไปสุดลูกหูสุดตาพี่น้อง เข้าไปไกลมากพี่น้อง แล้วก็ย่างบ่ไหวแล้วจ้ะ มันกว้างใหญ่ไพศาลนะพี่น้อง พอย่างไกลถนนและรถบ่ได้ เดี๋ยวสิไปอันนั่นแหละ โอ้ย มื้อนี้วันอาทิตย์คนเข้าป่าเห็ดหลายค่ะ เบิ่งความงามพี่น้องเอ้ย นี่บ่แม่นเห็ดขอนสนนะจ๊ะ อันนี้เป็นคูเหมือนนะพี่น้อง ดู หลายพี่น้องหลาย ความงามหลายให้ สวยงาม สวยงาม พู้นน่ะมีแดดพี่น้อง คันเข้ามาในป่ามืดเด้ คันอยู่ถนนน่ะแดด นี่ มัก มัก เห็ดนี่งาม เนี่ย น่านี่ เพิ่นว่ามันกินได้ แต่มันบ่มีรสชาติว่าซั่นว่า แต่บ่กล้ากินดอกจ้ะ เห็นหลายประเทศที่เพิ่นพิจารณาเบิ่งว่ามันกินได้ เคยเห็นอยู่ในคลิปของคนเดนมาร์ก เพิ่นเคยกินให้เบิ่ง แต่ว่าบ่กินจ้ะ มาเบิ่งเห็ดงามพี่น้อง นี่เป็นตระกูลเดียวกันกับพวกหลินจือนะจ้ะ เห็นบ่ งามงาม สีม่วงไหมพี่น้องดู อุ้ย สวย สวยงาม พุ้นละอีกขอนหนึ่งพี่น้อง อีกขอนหนึ่งงามงาม เป็นเห็ดที่แปลกมากเลยจ้ะ เห็ดแปลกมาก ขึ้นหน้าหนาวไหมพี่น้อง นี่ สวยงามอ่ะพี่น้อง มันขึ้นหน้าหนาวเนาะ ขึ้นนำขอน แค่ให้เบิ่งเด้อว่า นิเวศเขาสมบูรณ์นะจ๊ะพี่น้อง เห็ดโตหนึ่งตาย เห็ดโตหนึ่งขึ้นนะจ๊ะ สวยงามมากๆ พี่น้อง สีสันด้วย อันนี้เขาเกิดมาเพื่อย่อยสลายไอ้พวกขอนไม้เด้อจ้ะ บ่สามารถที่สิกินได้เด้อค่ะพี่น้องคะ นี่คือป่าจ้ะ ป่าเห็ดเผิ้งหวานที่ใกล้บ้าน แต่บ่มีจักดอกพี่น้อง คันแม่นข้อยเห็นตอนนี้นะ เขามาข้อยได้เห็ดเผิ้งหวาน มื้อนี้ข้อยสิได้ผูกแขนสู่ขวัญข้อยว่า ข้อยไปสำรวจกันเด้อจ้ะ นี่พี่น้อง เห็ดตอนนี้สิเป็นเห็ดแบบนี้เด้อจ้ะ กะบางคนว่ากินได้เด้อพี่น้อง บางคนว่าบ่กิน ป้าบ่กินจ้ะ ป้าย้านนะคะ แต่ว่ามันหลายเด้อพี่น้อง หลายหลาย ตอนนี้หลายคักหลายแน่นะคะ ต่อ หนาวขนาดเจ้าก็ยังขึ้นเนาะ สองสีพี่น้อง เอ้ย บ่มีอ่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานบ่เห็นมิดจีรีจ้ะ สิกลับแล้วค่ะพี่น้อง ที่ไปหาเห็ดขอนละ ญาติกันนะ ญาติกับเห็ดขอนสน คู่เหมือนที่ไม่เหมือน ที่ไม่เหมือนเลย หรือยัง เฒ่าหรือยัง โอ้ ดอกยังแข็งอยู่พี่น้อง นะ ดอกแข็งๆ อยู่ เราเอานั่นสปอออก ฟองน้ำออก เนื้อแข็งเนี่ย เพิ่นเพิ่งเกิดมั้งเพิ่นนี่ <laughs> เกิดบ่ทันหมู่ เกิดทีหลังแก่ทีหลังนะ สิไปเอาเห็ดนั่นขอนสนดีกว่า คนย่างหลายพี่น้อง มื้อนี้รำคาญ เพราะมันเป็นวันอาทิตย์จ้ะ ย่างซนกันลึบลับลึบลับจ้ะ มาเบิ่งความงามพี่น้อง เห็ดเอ๋ยเห็ดแดง ตุ๊ข่อยบ่กินเด้อจ้ะ เห็ดโตนี้ จักว่าเป็นหยัง เพิ่นว่ามันบ่แซ่บพี่น้อง นั่นดอกน้อยๆ นี่ๆ เพิ่นนะ งามงามพี่น้องจ้ะ จะไม่งามคักซะ แดงปอดโลดเนี่ย สวยงามมาก จ้า สวยๆ โอ้ย เพิ่นนี่เอาจ้ะ เฒ่าไป เฒ่าไป โอ้ย อย่าเฒ่าเถอะแม่ บ่เฒ่าพี่น้อง บ่เฒ่านะ ไปป่นไปแจ่วได้สบาย แต่ว่า <laughs> ขาเพิ่นเป็นได นี่ โอ้ย โอ้ บ่แม่นแมงกินพี่น้อง บ่ได้เป็นแมง ไม่ได้เป็นแมงนะจ๊ะ นี่คือป่าเห็ดขอนสนพี่น้อง ปกตินะคะพี่น้อง ต้นฝนตกช่ำๆ เนี่ยมันสิขึ้นนำต้นไม้นี่แหละพี่น้อง โอบขึ้นนำต้นไม้เนี่ยค่ะ นำอันสะมอสเขียวๆ นี่ ปีนี้ยังบ่ทันเห็นเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อ ไปต่อสิเห็นบ่ มันค่ำแล้วเด้อจ้ะ มันค่ำแล้ว เนี่ย เห็นขอนอยู่ข้างหน้า ไปเบิ่งขอนข้างหน้า ถือย่างบ่ได้จ้ะพี่น้อง บ่มีไม้กันสั่น ต้องปิดจ้ะ เห็นไหมฮะ เน่าไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันนิ่มแล้ว มันเน่าแล้ว อื้อหือ มาบ่ทัน นาย นี่ ไปเบิ่งกันนะ ขอนนี่มีบ่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เจอกลุ่มเห็ดแดง เดี๋ยวจะไปเบิ่งเห็ดน้ำหมากจ้ะ เห็ดน้ำหมาก เบิ่งหม่องนี้เกินมันเคยขึ้น เที่ยวที่แล้วมาเห็น เห็นบ่ มีมา ไหนอะ บ่เห็น ย่างเบิ่งกัน เจอเห็ดสีม่วงพี่น้อง นี่ บางคนเขาเจ้าเก็บกินเลยนะจ้ะ นี่ มีคนกินอยู่แต่ว่า ป้าบ่กินแหม ป้าบ่กล้ากินนี่ สีม่วงนะจ๊ะ เห็นไหม นี่ สีม่วงขึ้นหลาย ขึ้นเป็นดอนๆ เป็นหมู่ๆ นี่จะเห็นปะ เต็มเลย นี่เห็นไหม สวยงามพี่น้อง ข่อยบ่กล้ากิน ข่อยเคยไปซอยเก็บเพิ่นอยู่ ซอยเขาเจ้าเก็บอยู่ นี่ค่ะ เขาเจ้าว่าก็ เขาเจ้าก็กิน แต่ป้าบ่กล้ากิน น่ะ หาเห็ดขอนสนบ่ทันออกจากต้นอยู่พี่น้องจ๋า ค่ำมืดแล้ว นะโถ เห็ดน้ำหมาก เฒ่าแล้ว ข่อยละบ่ทันหมู่เจ้า ข่อยสิได้ป่นได้แจ่ว หลายขนาดเด้พี่น้อง คันมาทันน่ะ นี่ดอกเดียวว่ะ เนี่ย เบิ่งนะนี่พี่น้อง หนึ่ง สอง จ้ะพี่น้อง นี่อีก นี่ สาม สี่ โอ้ยเนาะ โอ้ย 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 เพียพี่น้องเพีย ห้า โอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าหยาบหยาบนะ ดู ดูนะ น้องเอ้ย มาบ่ทันได้ดอกเดียวดู ได้ไปป่นไปแจ่วเด้อจ้ะ ตำแจ่วบักพริกดิบแหม ขั่วกระเทียม เอ้ย อันต้นหัวหอมแม่พี่น้องดูมันกินคักเด้ ไหนดูสิจ้าเพิ่นนี่แหม เออ เอาอยู่ดอกกันนะ ขันขาบนแมงนี่นี่ โอเคจ้ะพี่น้อง พอได้อยู่จ้ะ นี่ <laughs> เหลือจากแมลงกินนะ ก็มาบ่ทันแหม เฮ็ดจั่งใดนะ ป่าสะอาดมาก งามมาก แต่เห็ดบ่ทันมาจ้ะ ป่านี่คือป่าเห็ดขอนสน ขึ้นนำต้นไม้ล้วนๆ น้อง เห็ดขอนสนบ่มา แต่เพิ่นนี่มาก่อนจ้ะ เห็ดตัวนี้มาก่อน เป็นคู่เหมือน เป็นญาติกันฮะ เป็นญาติกันกับเห็ดขอนสนจ้า หลายโพด งาม งามเกินแล้วจ้ะ งามหลายงามว่าจ้ะ แต่มันกินบ่ได้ บ่กล้ากิน บ่หิวจ้ะ บ่หิว มันค่ำแล้วพี่น้องจ้า มันค่ำแล้ว คันมันขึ้นนี่ ขึ้นขนกลับบ้านบ่ไหวพุ้นล่ะพี่น้อง มันบ่ทันได้ชุ่มชื้นถึงปานใดเลยล่ะ ฝนเพิ่งสิมีละอองฝนเมื่อคืนนี่จ้ะ จ้ะ โอ้ย เห็ดน้ำหมากพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ได้หนึ่งดอกเพิ่มกัน อู้ ยังสมบูรณ์เลยจ้ะ ดูนางงามขนาด คือดอกเกิดดอกเดียวก็เป็นลูกหล่าเอ๋ย ฮะ ฮะ ได้ตำแจ่วอยู่ด้วยนี่ คือเกิดดอกเดียวว่างงมากเลย โอ้ย ย่างมาแต่บดนบักนาน มาพ้อสองดอก สองดอก อันนี้ถืกเพื่อนเอาไปกินแล้ว <laughs> แมลงเอาไปกิน เออ นี่ไปตื่มกัน พอได้ซุปได้ป่นนะพี่น้อง แม่นบ่นั่น แม่นไหมจ้านั่น ห่วย แม่นตัวนี้ นั่น แม่นอยู่ แม่นอยู่ ไม่หลวงไม่หลาย เดี๋ยวมันก็มา พู้นพี่น้องอยู่ขอนนี่นะ อันนี้ไปผัดเผ็ดแซ่บแท้ๆ เจ้าว่าหมู่เขาแกงจั่งใด เพิ่นแกงแซ่บแกงนัวคักเด้พี่น้อง ปีที่แล้ว แกงแซ่บแซ่บ นี่เห็นบ่ มันน่ะ หมู่เจ้าคือได้เฒ่าเลยวะ ฮะ หมู่เจ้าเกิดแต่เหิงคือได้เฒ่าหยาบหยางซั่น โอ้ย ข้อยละเบิดคำสิเว้า เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งความเฒ่าเพิ่นเด้อ <laughs> งามเด้อล่ะจ้ะ นี่เห็นว่างามงาม ข้อยงึด เฮ้ย เฒ่าก็โอเคจ้า